สวัสดีค่ะ พี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องตลกสาวพาเลาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากเมื่อกี้ค่ะ ฝนตกแห้งแห้งบ่คิดว่าสิได้ลำพี่น้องเบิงตอนนี้เวทีเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ สิไปใส่นี่ ยางต่อด่ากันไป หน้าโพอย่างบ่ได้เล่นอยู่อุบล กำลังสิไปหาหม่อง นั่นนะคะ บหวานสด ออกมาหากินข้าวครับพี่น้องอันนี้ แมน เป็นร้านกินข้าวนะคะ นี่ไงสำหรับคนไหนที่ไม่รู้จักอ่ามะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ นี่ผู้ใดถามข่อยเนาะเมื่อนั้นเนาะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห เป็นแบบใด ตอนนี้อ่ะกินอะไรคะ
กินข้าวครับ
เอากินข้าวเหรอคือกินหยังล่ะ
กินข้าว กินข้าวกับหยังว่าจั่งซี้ตั่ว
เออกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแนวกิน
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มกวนตีนแบบต่อเนื่องแล้ว
เว้าบ่ม่วนให้เซ็นเซอร์ได้เด้อพี่น้อง
อ๋อ
กวนตีนว่าซั้น โอ้
เสบ้างไหนสั่น
เป็นตาถูกตีนให้ มื้อนี้เล่นอยู่ไสเกาะ
จักโอ้จัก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 
ทางสนามฟุตบอลมาบยาครับผม
ฮะ
อ่า มาบตาพุด
เออกะว่ามาบตาพุดในมาบยาอีหยัง
ระยอง เอ้า ตำบลมาบยา ถนนสนอาถนนสนามฟุตบอลมาบยา เส้นถนนมาบยานี่ อำเภอมาบตาพุด
อืมแต่กี้เคยมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่จ้ะคือหูจักดีแท้
แต่กี้ก็มาเฮ็ดงานโรงงานอยู่นี่ล่ะ
ตีมาเป็นโรมาเฮ็ดงานโรงงานหรือมาเฮ็ดหยัง
มาเฮ็ดงานโรงงาน
ตี
มาเหลาอยู่นำหมู่นี่ล่ะ
โอ้ขายก๋วยเตี๋ยวพร้อมบ่จ้า
บ่แม่นเหลาแนวนั้น
ตี
เหลาเหล็กเหลาหยังนำงานนำโรงงานน่ะแหม
อ๋อ อ
อย่าสอเลิกสอไปคักคักให้มันเห็นลิ่มไม้แต้พู้น
ืม เอาโทรหาไผบัดนี้
โทรหา โทรหาผู้สาวก่อน ผู้สาวมากินข้าวก่อน
เอ อผู้สาวมาแต่แม่มันไสกูคือนั่งอยู่นี่ ผู้ใดล่ะ
แม่
<laughs> ผู้สาวมันตางามเนาะ
คุณแม่อยู่ไส มากินข้าว ทางอันหน้างานนี่ร้านกับข้าวตามสั่งนี่ มามาป๋ามา โทรหาบีบี
เป็นหยังคือได้โทรหาเป็นหยังกัน
ถามแหน่ มึงกล้าว่ากูสิเป็นหยังกับเลาบ่ ถามอีหลีถามจากคนเบิ่งหัวใจ
กูว่ามึงต้องคิดล่ะบ่คิดหน่อยก็คิดหลาย
บ่กล้าคิดหลายดอก ไม่หอมเป็นตาคิด
อย่าไปสดของเปิ้นบ่ทันได้ฮอดคิวเจ้าของนั่นน่ะ
อันตักน้ำซุปไม่สดเล่นแหน่เพียงซั้นน่ะ
กำลังรอคุณแม่วีวีค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่วีวีมาก่อน
บีมาก็สิได้เว้านัวหัวม่วนบัด
เออเดี๋ยวรอคุณแม่วีวีมาจะเข้าซะก่อน
เว้าเรื่องกระเป๋านี่ก่อนน่ะนี่ คือบ่เอาป้ายออกดอก ผมพายสิคือบ่ คือเด้เนาะ
ก็คือปานใดดอก
กระเป๋าเราแมนที่
โอ้ย เอามึงสิว่างบ่ว่าง
มันเคยใส่กระเป๋าไนกี้
มึงสิว่างบ่ว่าง
ไนกี้จังไดผู้มาได้นี่
เออที่แรกว่าจะเอาคู่กัน ที่แรกว่าจะเอาคู่กัน
คอยย่อซื้อได้นี่
เพิ่นก็เลยว่า
จะนั่งก็ซื้อได้นี่
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยคันสิพายคู่เจ้าข่อยบ่พายดอก
มันมีสีดำกับสีขาว
เขาบ่อยากว่าว่าเอ้ยมันหลายก็นี่เบ๊ปากเพิ่นก็ดู
มันบอกว่าได้ มันบอก
เออเลิศเนี่ยเจออีวันเบ๊ปากใส่เป็นจังได
บอกแต่มันใส่ของได้หลายไหม
สวัสดีค่ะน้องวีวีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดก็ว่าเขาไปเต้นในแต่วันแดงถ้าเต้นท่าใดก็
ครับ
เต้นเต้นเต้น
ได้วิกไหมเมื่อวานได้วิกไหมเด้
เอาผู้ใดซื้อวิกให้
ต่อโจก
ป้านายห่างซื้อวิกให้
จ้า
ป้า
มาเรียนบัตร
วีวีปีนี้อายุจักปีแล้วค่ะ
ห้าเก้าค่ะ
ฮะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าแล้วป้าดหน้าดูเป็นอ่อๆอยู่คือตั้งสิบแปดสิบเก้านี่เนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
บ่สิบสี่กับสี่สิบสิบสี่กว่าๆกว่าสี่สิบ
<laughs> กินอย่างสั่งไป
สั่งแล้วจ้า
สั่งอีหยังน้ำเปล่าเพิ่นก็มีให้บริการตัวเองเนี่ยนะ
ไม่ใช่ กินข้าวขาหมู
อ๋อข้าวขาหมู ปกติเป็นคนกินบ่ยากเด้ค่ะน้องวีวีปกติกินหยังก็แล้ว
กินง่ายค่ะ กินง่าย กินง่าย อยู่ง่าย นอนง่าย
คือบ่ยำรอรถสันยางกายไม่หยัง
<laughs> พี่หยองว่าพ่อคนนั้นอยากได้กางเกงในแบบพ่อหลายหลายพี่หยองว่า
อืมประมูลขายเลยอีหลี
เอา
กินอีกพี่เอ้ยมาอัดตับอัดปอดหลายแถกินหลายๆหลายๆกินค่ะกินแน่
วีวีพัก
ทั้งตรงนั้นเลยค่ะเดี๋ยวพี่ไปกินค่ะ
แรงมืดมืดเนาะ
วีวีพักก่อนค่ะ
มือแรกมือแรกเด้อจ้ามือแรกเด้อจ้ามาให้กำลังใจเด้อจ้ามาให้กำลังใจเตาหยองเด้อจ้า โอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นการแบบว่าเบาเนาะหัวมวนกันออกมากินข้าว
เอา
เอมอนกินข้าวผัดนะคะ
จะหนุ
ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันค่ะอ่ะ
อืม
ปิดช่องให้แน่ปิดช่องให้แน่
คุณหลวง
พอกันเมื่อแล้วนะพี่น้องเด้อมากกับบุตรครับกินข้าวก่อนบ๊ายบาย
บายบายเจวีวีค่ะ
ตอนเย็นเจอกันมื้อแลงค่ะโอ้ตอนมื้อแลงเจอกันค่ะ
เอา มือแรกเจอกันตอนเย็นค่ะ
จะมันบอกครับถูก
ตอน บ๊ายบายให้กำลังใจ
<laughs> ขอบคุณค่ะ